บริการหมอคอมขอนำเสนอความรู้ให้กับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งานตัว Screen Reader นะครับบน Windows 11 กัน มีเพื่อนๆหลายคนแชร์ข้อมูลเรื่องของ Windows 11 มีลูกเล่นที่ซ่อนอยู่ใน Developer Mode นะครับ เรื่องของการ End Task ออกเสียงถูกไหม Task N End Task End Task นะ ก็ผิดไงขออภัยด้วยนะครับ ก็โดยปกตินะครับผมเราจะ End Task กันโดยกด Ctrl Shift Escape
Task Manager
เพื่อเข้า Task Manager แล้วก็ไปหา Process ไหนเพื่อจะปิดใช่ไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้บ่าย 2แล้วเหรอ
If 4 C O Sound
อย่างเช่น ถ้าผม Windows M มาแล้วผมเปิด
Desktop List of Studio Sound Plan Script Sound Pro 4.04
SoundForge แล้วกัน เปิด SoundForge ขึ้นมา
Sound Pro Sound Pro
เกิดใช้งานไปแล้ว SoundForge มันแต่ปิดไม่ได้เนี่ย
Desktop List
บางครั้งเราก็อาจจะต้องเข้า Task Manager ใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อมูลนี้มาจากเพื่อนเราหลายๆคนแชร์นะ Extreme IT หรือเปล่ายังไงขออภัยนะครับ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลที่ผมอ่านเจอมาจากที่เพื่อนๆแชร์จาก Extreme IT ด้วยอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเราเปิด SoundForge อยู่แล้วผม Windows M นะครับ แล้วผมจะไปที่ Taskbar ผมใช้ Windows 11 24 H2 นะครับ ผมกด Windows T Windows ค้างไว้แล้วตัว T Tango ไปที่ Taskbar ไม่ว่าคุณจะใช้ JAWS for Windows หรือ NVDA นะครับ ผมใช้ NVDA อยู่ร่วม ผมใช้ร่วมกับเสียง PP ตาทิพย์คุณจะใช้กับเสียงอื่นก็แล้วแต่
File Explorer Button File Explorer ที่1 of 7
ผมกด Windows ค้างไว้แล้ว T จะมาที่ Taskbar ไปในส่วนของโปรแกรมที่เปิดอยู่นะครับ อย่างเช่นผมกดลูกศรซ้าย
Sound Pro 4.01 Running Win
เนี่ย ก็จะมีอย่างเช่น SoundForge ผมเปิดอยู่เนี่ย แล้วเกิด SoundForge hang แล้วกัน กด Alternate F4 ยังไงก็ปิดไม่ได้ เราก็มาที่ Taskbar ตัวนี้ Windows T นะครับ แล้วเลื่อนหา SoundForge ให้เจอ แต่ปิดเฉพาะ SoundForge ไม่ได้เนี่ย เราจะ End Task กัน ก็กดปุ่ม Application หรือคลิกขวา
Jump list for Sound Pro 4.0 Windows List Sound Pro Pin to Task Sound Pro
เนี่ยก็จะ มี Jump List ก็มี
Pin to Task Bar 2 of
เลื่อนลูกศรลง Pin to Taskbar
Close Windows 3 of 3
Close Window
Sound Pro 4.01 of Pin to Task
คือมี
Close Window
โค้ดกด Enter ไปก็ close ไม่ได้ คือมันปิดไม่ได้สมมุตินะ คือเราต้องใช้ความสามารถของการ end task ซึ่งเหมือนเป็นการบังคับปิดการทำงานนี้นะครับ ในกรณี close หรือ alternate F4 ตามปกติไม่ได้ แต่ตอนนี้ถ้าเครื่องไหนยังไม่ได้เปิด จะไม่มีเมนู end task แบบผม บางเครื่องถูกเปิดแล้วจะมีนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูว่าตัวเครื่องตัวเองเปิดหรือไม่เปิดตามมากันครับ บริการหมอคอมก็เรียนรู้ตามที่เพื่อนๆแชร์
ไทยวงเล็บ English
เปลี่ยนเป็นเมนูอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วกด Windows ค้างไว้ Windows Logo ค้างไว้ แล้วกดตัว I India
Settings Settings Windows
อ่ะจะเปิด Setting ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นกดแท็บ1ครั้ง
Level 1 Home 1 of 4 2
จะมาที่ Level 1 Home นะครับ กดลูกศรลงมา
System not selected 2 of 4 2 Level 1
เราจะมาอยู่ที่ System ตัวนี้แหละครับ Enter ได้เลยครับ
System selected
เลือก System เสร็จปุ๊บให้แท็บมาครับ
System button 1 of 1
แท็บต่อครับ
More Lenovo Grouping Renaming
อันนี้ชื่อคอมผม แท็บต่อครับ
Microsoft 365 Get
แท็บต่อครับ
OneDrive Backup File
แท็บต่อครับ
Windows Update App
เราจะแท็บไปจนเจอ
List Display 1 of 49
ตัวที่จะเป็น list นะครับ ของผมเจอตัวแรกเป็น display ใครเจอแบบผมบ้าง แต่ถ้าเจอตัวอื่นไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าน่าจะใกล้เคียงกันแหละ มีทั้งหมด 19 ตัวให้ผมเลือก ผมเจอ display แล้ว 1 of 19 เนี่ย ให้กดเลื่อนลูกศรลงหา developer กันครับ ลูกศรลงไปเรื่อยๆ
Sound 2 of 49
ลูกศรลงไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอ developer กดลูกศรลงไปเรื่อยๆเนี่ย
Notification Focus 4 of 49 Power 5 of 49 Storage 6 of Nearby Sharing 7 of Multitasking 8 For Developers 9 of 49
ลงไปเรื่อยๆยังไม่เจอ ลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ for developer ขออภัยครับ มีคำว่า for ด้วยครับ for developer โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
Mode for Developers 9 of 49
for developer นะครับสำหรับนักพัฒนา enter เลยครับ
For Developers in Format on
และเราจะไปหาในส่วนของหัวข้อ end task นะครับผมหรือ end task เนี่ยแล้วแต่คุณจะออกเสียงแล้วกัน ก็หมอคอมตาทิพย์นะ ต้องให้อภัยผมเรื่องนี้ด้วยนะครับ แท็บต่อครับ
Developer Mode Toggle Button
เมื่อกี้อย่าลืม enter ที่ for developer นะครับ แท็บไปครับ
Device Portal Grouping
ตัวพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็เป็นเมนูต่างๆที่ตั้งค่าของ developer แต่แนะนำอย่าไปปรับเลยครับ เดี๋ยวเกิดพลาดขึ้นมา ให้ไปที่เดียวกันเท่านั้นนะ แท็บต่อครับ
Device Discovery Grouping Show More Set End Task Toggle Button Not Press Enable End Task In Task Bar by Right Click
แท็บ ต่อครับ นี่ครับ หัวข้อนี้นะครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
End Task Toggle Button Focus Not Press Enable End Task In Task Bar by Right Click
ให้ end task by right click ก็คือคลิกขวานะครับ เขา not press อยู่นะครับ ฟีเจอร์ end task เนี่ยครับ
End Task Toggle Button
ให้เรา space bar เป็น
Space Press
press หรือ check นะครับ หลังจากนั้น alternate F4 ปิดได้เลย
Sound for Pro 4.01 Running Window But
อ่ะโอ เค ผมลอง Windows M มาที่
Desktop List
Desktop กรณีสมมุติแล้วกันว่า SoundForge ผมปิดไม่ได้ตามปกติ ผมจะมา end task SoundForge N ก็กด Windows ค้างไว้แล้วตัว T Tango
File Explorer Button File
แล้วก็เลื่อนหาโปรแกรมที่เราต้องการ end task
Sound for Pro 4.01 Running Window
นี่นะครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้ให้กด right click หรือกดปุ่ม application หรือถ้าไม่มีปุ่ม application ให้กด Shift F10
Jump List for Sound for Pro 4.0 Window
อ่ะ หลังจากนั้นครับให้กดลูกศรขึ้น
Close Window 4 of 4
ลูกศรขึ้นอีกครับ
End Task 3 of 4
นี่ครับ end task ได้เลยนะครับ enter ตึ้ง
Sound for Pro 4.01 Running Window Button
end task ไปยัง end task ไปยัง เดี๋ยวนะ ครับ
Desktop List
Windows T ใหม่ลองเช็คซิ
File Explorer Task Manager 1 Running Window Off Studio B I Microsoft Micro File Explorer Task Manager 1 Running Window Button
นี่ ไม่มีแล้วครับ SoundForge ถูกปิดการทำงานการกระทำไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็ใครอยากใช้ฟีเจอร์ที่เพื่อนๆเราแชร์กันหรือในเพจที่หลายท่านแชร์กันมา ผมเองก็มาสาธิตวิธีการว่าถ้าคนตาบอดจะไปเปิด จะรู้ว่าตัวเองเปิดหรือไม่เปิดฟีเจอร์ End Task นี้ไว้ใน Windows 11 ในโหมดของ for Developer เช็คได้แบบนี้ แล้ววิธีการใช้งานก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับโปรแกรมบางโปรแกรมหรือแอปบางตัวที่ปิดไม่ได้ เราต้อง End Task นะครับผมก็ สนใจก็ลองไปเปิดใช้งานกันดูนะครับ วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus ชี้เป้าให้คุณแล้ว ลองไปใช้งานกันครับ ขอบคุณที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ เพียงแค่กดถูกใจกดแบ่งปัน สิ่งดีๆ ความรู้เหล่านี้กันครับ ขอบคุณมากครับ
ทักทัก